บางทีในชีวิต ทุกคนก็คงเคยไม่มากก็น้อยที่ต้องเผชิญกับความรู้สึกตันๆด้านการเงิน นั่นคือเวลาที่ในกระเป๋าไม่มีเงินสักบาท แต่ข้างนอกกลับเต็มไปด้วยหนี้สินที่ต้องชำระ ความกดดันถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นลูกใหญ่ ทำให้หัวใจหนักอึ้งและจิตใจเหน็ดเหนื่อย คุณยังจำได้ไหม ถึงครั้งที่ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เพียงเพราะคิดว่าพรุ่งนี้เจ้าหนี้จะโทรมาตาม หรือเวลาที่ต้องยืนอยู่หน้าช่องจ่ายเงิน มองดูตัวเลขบนใบเสร็จแล้วใจสั่น ไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไรให้พอเพียง ถ้าคุณรู้สึกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามอบความสงบใจให้แก่คุณ ขอให้เรามาร่วมกันเผยแพร่สิ่งล้ำค่านี้ไปสู่ผู้คนมากขึ้น กรุณากดติดตามช่องและสนับสนุน เพื่อที่ทุกวันเราจะได้มีแหล่งพลังงานแห่งความสงบ ปัญญาและเมตตาเพิ่มขึ้น หนี้สินไม่ใช่แค่ตัวเลขที่เย็นชาอยู่บนกระดาษ แต่มันคือเงาดำที่คอยติดตาม ดูดกลืนพลังชีวิต ทำให้เราสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง คนมักพูดว่า ไม่มีเงินความรักก็จืด เพื่อนก็ห่าง ฟังดูโหดร้าย แต่ถ้าใครเคยผ่านมาก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่คำพูดที่ผิดเลย เมื่อในมือไม่มีอะไรเหลือ คุณจะรู้สึกหลงทาง โดดเดี่ยว และแม้แต่ละอายกับตัวเอง มีบางวันที่คุณต้องฝืนยิ้ม ทำเป็นเข้มแข็งต่อหน้าครอบครัว เพื่อไม่ให้พวกเขากังวล แต่เมื่อประตูปิดลง คุณก็อยากปล่อยทุกอย่าง นั่งลงแล้วร้องไห้ออกมา หนี้สินให้ความรู้สึกเหมือนถูกล่ามไว้ในห้องมืด ยิ่งดิ้นรน สายโซ่ก็ยิ่งรัดแน่น มันทำให้คุณสงสัยในคุณค่าในตัวเอง ทำให้คุณเชื่อว่าคุณไร้ความสามารถ และจะไม่มีวันเดินเชิดหน้ากลางโลกได้ แต่คุณรู้ไหม ความรู้สึกนี้ไม่ใช่มีแค่คุณที่ประสบ ข้างนอกนั้นมีผู้คนนับล้านที่เคยผ่านวันคืนมืดมนแบบคุณ พวกเขาก็เคยหมดแรง เคยผิดหวัง เคยคิดว่าชีวิตหันหลังให้ แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็คือ จากก้นเหวนั่นเอง พวกเขาได้ค้นพบพลังแอบแฝงในตัว หนี้สินอาจทำให้คนล้มลง แต่ก็สามารถกลายเป็นไฟแห่งการทดสอบ ฝึกฝนความกล้าและความอดทน เพราะเมื่อเราสัมผัสถึงก้นบึ้งของความทุกข์ เราจึงปรารถนาที่จะลุกขึ้นจริงๆ เมื่อกระเป๋าว่างเปล่า หัวใจเรากลับมีโอกาสได้เรียนรู้ที่จะเข้มแข็งขึ้น รู้จักเห็นคุณค่าในทุกบาทที่หามา และรู้จักฟังสัญญาณจากชีวิต อนุญาตให้ตัวเองยอมรับความเจ็บปวด แต่อย่าลืมอนุญาตให้ตัวเองมีความหวังด้วย เพราะคุณคู่ควรกับการมีชีวิตที่เต็มเปี่ยม มั่งคั่ง ไม่ใช่ถูกล่ามไว้ด้วยตัวเลขหนี้สินไปตลอด อาจเป็นว่าวันนี้คุณเหน็ดเหนื่อยหวั่นไหว แต่เพียงแค่คุณเชื่อว่ายังเปลี่ยนแปลงได้ พรุ่งนี้ก็ต้องต่างออกไป ลองหายใจเข้าลึกๆ หลับตา แล้วรับรู้ว่าไม่ว่าตอนนี้จะลำบากแค่ไหน คุณก็ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ เงินอาจหายไปได้ แต่กำลังใจ ความเชื่อมั่น และหัวใจที่มั่นคง จะพาคุณกลับคืนได้ แม้แต่ได้มากกว่านั้น และคุณไม่เคยอยู่เพียงลำพัง ยังมีพลังงานดีงามภายนอกที่พร้อมจะนำทางและค้ำจุนให้คุณผ่านวันพายุไปได้ ในวงจรชีวิตที่เร่งรีบ เรามักจะถูกกลืนไปกับเสียงอึกทึก เสียงโทรศัพท์ตามหนี้ เสียงในใจที่กังวล เสียงถอนหายใจยามค่ำคืน เสียงเหล่านี้ทำให้ใจเหนื่อยล้า ไม่เหลือพื้นที่ให้ความสงบ แต่คุณเคยลองหยุดสักนาที เพื่อฟังความเงียบในใจบ้างไหม ความเงียบไม่ได้หมายความว่าไม่มีเสียงจากภายนอก แต่มันคือเวลาที่ใจคุณหยุดวิ่งตามความกังวล หยุดล่องลอยไปกับความคิดยุ่งเหยิง นั่นคือช่วงที่คุณวางโทรศัพท์ลง หายใจเข้าลึกๆ หลับตา แล้วปล่อยให้หัวใจได้พักผ่อน เพียงหนึ่งนาที คุณก็จะสัมผัสได้ถึงพลังวิเศษ พลังที่บางครั้งเราลืมไปท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิต
ในความเงียบคุณจะได้ยินจังหวะหัวใจ ได้ยินเสียงลมหายใจ และลึกลงไปอีก คุณจะได้ยินเสียงกระซิบของหัวใจ ที่ยังคงโหยหาความสงบ ความพอเพียง และความฝันแห่งความรุ่งเรือง เมื่อเรายอมฟัง เราจะรู้ว่า ภายใต้ความเหน็ดเหนื่อยและเบื่อหน่ายนั้น ยังมีส่วนหนึ่งในตัวเราที่แข็งแกร่ง อดทน และยังอยากก้าวต่อ คนโบราณเคยกล่าวว่า ในความเงียบเราพบจักรวาลภายใน เมื่อคุณให้เวลาตัวเองฟัง คุณกำลังเปิดประตูเชื่อมต่อกับพลังยิ่งใหญ่จากจักรวาล คุณไม่จำเป็นต้องสวดมนต์นานหลายชั่วโมง หรือทำพิธีรีตองใด ๆ เพียงแค่นาทีเดียวแห่งความสงบ ใจคุณก็สามารถประสานจังหวะกับความกว้างใหญ่ของจักรวาล ที่เต็มไปด้วยความรักและความมั่งคั่งรอคุณอยู่ สิ่งมหัศจรรย์ก็คือ เมื่อใจสงบ คุณจะเห็นทุกอย่างชัดขึ้น ความกังวลที่เหมือนพายุ แท้จริงก็แค่เมฆที่พัดผ่านไป คุณจะตระหนักว่าคุณไม่ได้ไร้พลังเหมือนที่คิด และในช่วงเวลานั้นเอง คุณได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อใหม่ๆ ลงในใจ ว่าความสงบนั้นคือกุญแจที่เปิดประตูสู่ความร่ำรวยและความสุข หนึ่งนาทีแห่งการฟังอาจไม่ทำให้หนี้หายไปในทันที แต่จะเปลี่ยนคุณจากภายใน มันสอนให้คุณสงบใจต่อหน้าพายุ ยิ้มได้แม้เผชิญความลำบาก และเมื่อใจสงบ การกระทำก็จะชัดเจนขึ้น คุณจะรู้วิธีเลือกเส้นทางที่ถูก เจอโอกาสที่ดี และค่อยๆ ดึงดูดโชคลาภเข้ามา ลองให้เวลากับความเงียบแก่ตัวเองในวันนี้ นั่งลง ปล่อยทุกความกังวล แล้วแค่ฟัง ฟังลมหายใจ ฟังหัวใจ ฟังเสียงเรียกจากจักรวาล แล้วคุณจะพบว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทอง หรือคำสัญญาภายนอก แต่อยู่ในตัวคุณเอง อยู่ในความสงบที่คุณสร้างขึ้นให้กับวิญญาณตัวเอง และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะฟัง ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง โชคลาภก็จะมาถึงเองตามธรรมชาติ เหมือนดอกไม้ผลิบานหลังฝน เหมือนแสงสว่างหลังวันที่มืดมน มีความจริงข้อหนึ่งที่ผู้คนมักลืมไปว่า ทุกสิ่งที่เรากำลังใช้ชีวิตและกำลังเผชิญ ล้วนเริ่มต้นจากความเชื่อในใจของเรา หากคุณเชื่อว่าชีวิตมีแต่ความทุกข์หนี้สิน และความขาดแคลน ใจคุณก็จะสร้างประสบการณ์ยืนยันสิ่งนั้นขึ้นมา แต่ถ้าคุณกล้าเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความร่ำรวย ความมั่งคั่ง และโชคลาภ พลังงานนั้นก็จะค่อยๆ ดึงดูดโอกาสและเส้นทางใหม่ๆ ที่จะนำคุณไปสู่ความพอเพียง ความเชื่อก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงในผืนดินแห่งจิตวิญญาณ เมล็ดพันธุ์ที่ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยแสงสว่างและความรัก ย่อมแตกหน่อ เติบโตเป็นต้นไม้เขียวขจี ให้ดอกหอมและผลหวานฉันใด หากคุณหล่อเลี้ยงความเชื่อมั่นในความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองภายในตัว คุณก็จะเริ่มมองชีวิตด้วยดวงตาที่แตกต่างออกไปฉันนั้น แทนที่จะมองเห็นแต่ความมืดมน คุณจะมองเห็นว่าที่ไหนสักแห่งยังมีประตูบานหนึ่งเปิดรอคุณอยู่ ลองจินตนาการดูสิ ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา แทนที่จะถอนหายใจเพราะหนี้สินที่แบกไว้ คุณกลับยิ้มแล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดี ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันคู่ควรกับชีวิตที่เพียงพอและสมบูรณ์ เพียงคำยืนยันเล็กๆ ประโยคเดียว แต่มันได้หว่านพลังงานใหม่ให้แก่คุณ พลังงานแห่งความหวังและความเชื่อ และความเชื่อนั่นเอง คือเมล็ดพันธุ์แรกที่จะพาคุณก้าวออกจากความมืดมน ความเชื่อไม่ใช่ความเพ้อฝัน แต่มันคือพลังที่ผลักดันให้คุณลงมือทำ นำทางคุณไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง เมื่อคุณเชื่อว่าคุณคู่ควร คุณก็จะกล้าเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ กล้าก้าวออกจากข้อจำกัดเดิมๆ คุณจะกล้าลองทำสิ่งใหม่ เรียนรู้ทักษะใหม่ และโอกาสทางการเงิน การงาน และโชคลาภก็จะเข้ามาหาคุณ หลายคนได้สัมผัสแล้วว่า เพียงแค่ในแต่ละวัน สละเวลาเพียงหนึ่งนาที นั่งอยู่ในความเงียบสงบ วางมือบนหัวใจ และอธิษฐานด้วยความจริงใจว่า ฉันกำลังเปิดใจต้อนรับความมั่งคั่ง ฉันคู่ควรกับความเจริญรุ่งเรือง ฉันรู้สึกขอบคุณต่อความร่ำรวยที่กำลังมาหาฉัน
ชีวิตของพวกเขาก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป พวกเขารู้สึกโชคดีมากขึ้น พบเจอผู้คนที่นำโอกาสมาให้ และค่อยๆ หลุดพ้นจากความขัดสน นี่แหละคือพลังของพลังงานแห่งการอธิษฐาน มันไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่คุณพูดออกมาเท่านั้น แต่ยังอยู่ในการประสานกันระหว่างหัวใจ จิตใจและจักรวาล เมื่อทั้งสามสิ่งนี้รวมกัน คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่มีชีวิต ที่ดึงดูดความมั่งคั่ง โชคลาภ และโอกาสเข้ามาหาตัวเอง จงเชื่อเถิดว่า ทุกครั้งที่คุณอธิษฐานขอความมั่งคั่ง นั่นคือทุกครั้งที่คุณได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง แล้วแต่วันหนึ่ง เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นจะงอกงาม กลายเป็นสวนที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยผลไม้ มอบให้คุณไม่เพียงแต่ทรัพย์สินเงินทอง แต่ยังรวมถึงความสุข ความสมบูรณ์ และอิสรภาพที่คุณใฝ่ฝัน บางทีคุณอาจเคยได้ยินคำกล่าวว่า หากอยากเปลี่ยนโลกภายนอก ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนโลกภายใน ความจริงแล้ว ทุกทางตันในชีวิตไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่เกิดจากวิธีที่เรามองและตอบสนองต่อสถานการณ์นั้น หนี้สิน ความขาดแคลน ความกดดันทางการเงิน ทั้งหมดนี้อาจเป็นความจริงในปัจจุบัน แต่ถ้าภายในคุณเต็มไปด้วยความกลัว ความสิ้นหวังและความมืดมน ทางตันนั้นก็จะหนาขึ้น เหมือนวงจรที่ไม่มีทางออก การเปลี่ยนแปลงจากภายในไม่ได้หมายความว่า คุณต้องปฏิเสธความยากลำบากที่กำลังมีอยู่ แต่คือการเรียนรู้ที่จะมองมันผ่านเลนส์ที่แตกต่างออกไป แทนที่จะมองว่าหนี้สินคือการล่มสลาย คุณสามารถมองมันว่าเป็นบททดสอบเพื่อฝึกความเข้มแข็ง แทนที่จะมองว่าการหมดเงินคือจุดสิ้นสุด คุณสามารถมองมันว่าเป็นการเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ การเดินทางแห่งการเกิดใหม่ การเดินทางในการสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและมั่นคงกว่าเดิม สิ่งแรกของการเปลี่ยนแปลงภายใน คือการเปลี่ยนความเชื่อ ลองถามตัวเองว่า ฉันเชื่ออะไรเกี่ยวกับตัวเอง ฉันเชื่อว่าฉันไร้พลัง หรือฉันเชื่อว่าฉันมีความสามารถที่จะก้าวผ่านไปได้ ความเชื่อคือรากฐานของการกระทำทั้งหมด ความเชื่อที่ดีจะพาคุณไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง ส่วนความเชื่อที่ลบจะทำให้คุณติดอยู่ในวงจรเดิมๆ จากนั้นคุณต้องเรียนรู้การจัดการอารมณ์ เมื่อต้องเผชิญกับปัญหา ใครๆก็อาจตกอยู่ในความกังวล ความกลัวหรือแม้แต่ความโกรธ แต่หากคุณปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้นครอบงำเป็นเวลานาน มันจะกลายเป็นภาระทำให้คุณเหนื่อยล้าและขาดสติ ลองเปลี่ยนวิธีดู เมื่อรู้สึกกังวล ให้นั่งลง หายใจเข้าลึกๆ หลับตาแล้วบอกกับตัวเองว่า ทุกอย่างจะผ่านไป ฉันเข้มแข็งพอที่จะก้าวข้ามมันไปได้คำปลอบใจเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ คือยารักษาที่ช่วยที่คุณรักษาสติท่ามกลางพายุ
การเปลี่ยนแปลงจากภายในยังหมายถึงการขยายมุมมอง แทนที่จะเอาแต่มองที่หนี้สิน ให้หันไปมองหาโอกาส บางที ตอนนี้คุณอาจยังไม่เห็น แต่เมื่อจิตใจปลอดโปร่ง คุณจะรู้ว่าโอกาสมีอยู่รอบตัวเรา ในความสัมพันธ์ ในทักษะใหม่ๆ หรือแม้แต่ในความคิดที่ผุดขึ้นมาแบบไม่คาดคิด ใจที่สงบย่อมทำให้ปัญญาแจ่มชัด และเมื่อปัญญาชัดเจน การกระทำก็ย่อมฉลาดขึ้นตามไปด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่เพื่อหลุดพ้นจากปัญหาชั่วคราว แต่เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงในอนาคต เมื่อภายในมั่นคง คุณจะไม่ถูกกลืนไปกับความกลัวง่ายๆ และไม่ล้มลงเพราะความผันผวนจากภายนอก คุณจะเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของเงิน ใช้มันอย่างชาญฉลาด และที่สำคัญที่สุดคือ รักษาความสงบในใจ ไม่ว่าโชคลาภจะเข้ามาหรือจากไป จงจำไว้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่คุณมี แต่อยู่ที่ความรู้สึกอิสระและสงบในจิตใจ และสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มต้นจากภายใน ที่ซึ่งเก็บพลัง ความอดทน และแสงสว่างที่บางครั้งคุณยังไม่รู้ว่ามีอยู่ เมื่อใดคุณเปลี่ยนแปลงภายในได้ ภายนอกก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่เมื่อได้รับการเลี้ยงดูเพียงพอ ก็จะผลิใบ แตกกิ่ง และเติบโตงดงาม คุณก็เช่นกัน เพียงแค่เลี้ยงดูความเชื่อ ความรัก และความมั่นคงภายใน ชีวิตของคุณก็จะค่อยๆ หลุดพ้นจากทางตัน และเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่งและรุ่งเรือง หลังจากเดือนวันที่ต้องอยู่กับหนี้สินและความกังวล บางทีสิ่งที่คุณโหยหาที่สุด ไม่ใช่แค่เงินทองแต่ คือชีวิตที่เต็มเปี่ยม ที่ซึ่งคุณสามารถหายใจได้อย่างโล่งอก และใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่สงบสุข ชีวิตที่เต็มเปี่ยมนี้ไม่ใช่ความฝันที่ไกลเกินเอื้อม แต่คือประตูที่กำลังรอให้คุณเปิด เพียงแค่คุณพร้อม แต่ละคนเราล้วนมีกุญแจที่จะไขประตูบานนั้น กุญแจนั้นก็คือความเชื่อ ความเพียร และความสามารถในการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะสงบต่อพายุ เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง และรู้จักอธิษฐานด้วยหัวใจที่จริงใจ ประตูชีวิตใหม่ก็จะค่อยๆเปิดออก คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ โอกาสที่มาแบบไม่คาดคิด เพื่อนที่เข้ามาช่วยเหลือ หรือความคิดสร้างสรรค์ที่ผุดขึ้นมาในใจ อย่าคิดว่านั่นเป็นเรื่องบังเอิญ แต่นั่นคือสัญญาณว่าประตูกำลังเปิดออกให้คุณ
ชีวิตที่เต็มเปี่ยมนั้นไม่ได้หมายถึงการมีเงินมากมายเพียงอย่างเดียว แต่มันคือความสมบูรณ์ในจิตใจ คือเมื่อคุณสามารถยิ้มได้แม้เพียงกับมื้ออาหารเรียบง่าย รู้สึกขอบคุณแม้เพียงโอกาสเล็กน้อย และสงบสุขได้แม้ทุกสิ่งยังไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อคุณรู้จักเห็นคุณค่าและรู้จักขอบคุณ ความมั่งคั่งและโชคลาภก็จะยิ่งหลั่งไหลมาหาคุณ เพราะจักรวาลมักมอบสิ่งดีๆ ให้กับจิตใจที่เปิดกว้างเสมอ
จงจำไว้ว่าทุกก้าวเล็กๆ ในวันนี้ก็คืออิฐก้อนหนึ่งที่กำลังสร้างรากฐานให้กับอนาคตของคุณ เมื่อคุณกล้าที่จะคิดว่า ตนเองคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณกล้าที่จะเชื่อว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทุกการกระทำของคุณก็จะเริ่มแตกต่างออกไป คุณจะทำงานด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม มองชีวิตด้วยสายตาแห่งความหวัง และรู้จักเปิดใจต้อนรับของขวัญที่ไม่คาดคิดจากชีวิต การเปิดประตูใหม่ ยังหมายถึงการกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านขอบเขตของอดีต คุณอาจเคยทำผิดพลาดในการจัดการการเงิน อาจเคยตัดสินใจอย่างเร่งรีบ จนตกอยู่ในหนี้สิน แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณตลอดไป มันก็แค่บทเรียน และเมื่อเรียนจบแล้ว คุณมีสิทธิ์ที่จะปิดฉากอดีตนั้น เพื่อก้าวเข้าสู่บทใหม่ บทแห่งความมั่งคั่ง อิสรภาพ และความสงบสุข เมื่อคุณเปิดประตูนั้นแล้ว คุณจะเห็นการไหลเวียนของชีวิตเปลี่ยนไป เงินทองเริ่มเข้ามาง่ายขึ้น ความสัมพันธ์ก็กลมเกลียวมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด คือคุณสัมผัสได้ถึงความสงบสุขที่แท้จริง นั่นแหละ คือชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุข มีทั้งทรัพย์สิน ความรัก ความเชื่อมั่น และอิสรภาพในจิตใจ ให้โอกาสตัวเองเปิดประตูนั้นตั้งแต่วันนี้ อย่ารอจนกว่าทุกสิ่งจะสมบูรณ์แบบแล้วค่อยเริ่มต้น เพราะความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีอยู่จริง เพียงก้าวเดินด้วยศรัทธา ด้วยความรัก และด้วยความจริงใจในคำอธิษฐาน คุณก็จะเห็นว่า ประตูเปิดออกได้ง่ายได้กว่าที่คิด และเมื่อคุณก้าวผ่านไปแล้ว จงหันกลับมายิ้ม พร้อมรู้สึกขอบคุณ เพราะคุณจะเข้าใจว่า ความเจ็บปวด หนี้สิน และความขัดสน ทั้งหมดนั้นก็เพียงเป็นก้าวกระโดด เพื่อพาคุณมาถึงชีวิตที่สมบูรณ์ในวันนี้ ชีวิตที่คุณไม่ได้ร่ำรวยแค่ทรัพย์สินเงินทอง แต่ยังร่ำรวยในจิตวิญญาณ ในความรัก และในอิสรภาพที่คุณคู่ควรจะได้รับ ในชีวิต เงินทองเป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่กำหนดความสุขและความสงบ คือวิธีที่เรามองและเผชิญหน้ากับความยากลำบาก หนี้สินและความขาดแคลนอาจทำให้เราเหนื่อยล้า แต่ถ้าเรารู้จักรักษาศรัทธา เปิดใจภาวนาเพื่อความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง เราจะค่อยๆเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง บทเรียนที่สำคัญคือ จงหล่อเลี้ยงจิตใจให้คิดบวก รู้จักขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ และเชื่อมั่นว่าสิ่งดีงามกำลังมาหาเรา หากคุณรู้สึกว่าข้อความเหล่านี้สัมผัสหัวใจ และช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้น บนเส้นทางแห่งการก้าวข้ามผ่านอุปสรรค กรุณาสนับสนุนช่องนี้ด้วยการกดติดตาม และแบ่งปันวิดีโอให้กับคนอื่น การร่วมมือของคุณไม่เพียงเป็นแรงบันดาลใจ แต่ยังเป็นพลังงานที่จะช่วยให้เราสานต่อและเผยแพร่สารแห่งความรัก ความสงบ และความมั่งคั่งไปยังทุกคน